รถ
แตก
เล็งใส่กูหรือวะเนี่ย
โอ้โหมึงแม่นไปปะเนี่ย
คุณทีดึงได้ปะ โอ้โหโดนมอต้าตายด้วยเลย
โอ้โหโคตรแม่นอะมอต้า
ไปแล้ว มันยิงดักทางออกยังไงล่ะ อันนี้พอตาย ถูกยิงตายยังไงทีเอง
กันเจอมอต้ามายัง
ผมเก็บไปสามตัวก็สะใจ
ตาย
เออมอต้าตายใช่ไหม
ใช้มีดแทงสองแล้ว
มอต้ามันตายแล้วใช่ไหม
ตายเรียบร้อยแล้ว
เออนี่ชุดสุดท้ายละ
มีแฮปปะล่ะดีโอแม่งเลย
มอต้ามันยิงมาจากตรงลูกหมูผมผมเอามีดแทงแม่งตายสองตัวไปแล้วมอต้า
ก็เลยไปกับใครอะ
เฮ้ยชิบหาย
ตาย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 
เฮ้ย ยูโก้
ตายยิงกันละ บอกไว้
โอเคโอเคโอเค
ตาย
กี่เมตรอะ
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
มันมัน
ขอระยะหน่อยได้ปะคุณโอเคโอเค
ให้แล้ว
ร้อย
ดาวสาม
โอ้มันมึงใจกล้ามาก
มีการวางระเบิด
ไอทีมีแต่ทีมเราทีมเดียวไงวะ
ตายแล้ว
ที่ดันออก
โอ้โห